สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บันทึกยามหลอนก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคย แต่ก่อนไปรับฟัง แอดมินอยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องบันทึกยามหลอนกันหน่อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันค่ะ
นิด เด็กสาววัย 28 ปี เธอทำงานเป็นเซลล์ขายบ้านที่บริษัทอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่ง เธอเป็นคนจริงจัง ขยันและตั้งใจทำงานมากๆ เดือนนี้นิดได้รับมอบหมายงาน เธอถูกสั่งให้ดูแลบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในซอยลึกของชานเมือง บ้านหลังนั้นถูกทิ้งร้างมานานหลายปีแล้ว เจ้าของต้องการขายให้เร็วที่สุด เพราะกำลังจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด และเธอไม่รู้มาก่อนว่าบ้านหลังนี้มีประวัติลึกลับ นิดขับรถมาถึงหน้าบ้านนั้นตอนบ่ายแก่ๆ บรรยากาศเงียบสงัดจนผิดปกติ บ้านไม้เก่าสองชั้น รอบบริเวณบ้านมีต้นหญ้าขึ้นปกคลุม ด้วยความเป็นมืออาชีพ เธอเปิดประตูเข้าไป ผ้าม่านเก่าๆ ปลิวไสวตามลมที่พัดผ่านเข้ามาทางประตู บ้านเก่าทรุดโทรม ฝุ่นจับหนา และมีความมืดทึบปกคลุม เธอสัมผัสได้ถึงความเงียบงันที่น่ากลัวบางอย่าง แต่ก็พยายามเก็บอารมณ์ไว้
บ้านดูเก่ามากเลยนะ ฝุ่นหนาเต็มไปหมดแบบนี้จะขายยังไงดีนะ ดูสิ ต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างเนี่ย
นิดพูดกับตัวเอง แล้วพยายามเก็บรายละเอียดสำหรับรายงาน เธอตั้งใจจะขายบ้านหลังนี้ให้ได้ ขณะที่เดินสำรวจในบ้าน เธอสังเกตเห็นสิ่งของเก่ากระจัดกระจายอยู่ตามมุมต่างๆ กลิ่นอับชื้นลอยมาเตะจมูก และเสียงนาฬิกาโบราณที่ตั้งอยู่บนผนัง ดังติ๊กตอกช้าๆ ฟังแล้วดูน่าขนลุก
ทำไม รู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่
นิดบอกกับตัวเอง พร้อมกวาดตามมองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครอยู่เลย เธอถ่ายรูปบ้านเก็บไว้ และจดบันทึกสภาพบ้านทั้งหมด ก่อนจะขับรถกลับสำนักงาน พร้อมความรู้สึกค้างคาใจบางอย่างที่บอกไม่ถูก เมื่อเช้า วันรุ่งขึ้น นิดกลับมาที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง พร้อมกับลูกค้าสองคนที่สนใจจะซื้อบ้านเก่าในราคาถูกนี้
บ้านดูเก่าแล้วรกมากเลยนะคะ
ลูกค้าคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยความกังวล นิดพยายามยิ้มและพูดปลอบใจ
บ้านหลังนี้ต้องทำความสะอาดและปรับปรุงสักหน่อยค่ะ ราคาก็เลยถูกมาก ถ้าซื้อไว้ทำรีโนเวทรับรองได้กำไรแน่นอน
เมื่อเข้าไปข้างในบ้าน บรรยากาศก็ยังมืดครึ้มเหมือนเดิม แม้ว่าแดดจะส่องรอดเข้ามาบ้าง แต่ฝุ่นและความเก่าของบ้านก็ทำให้ดูหม่นหมอง ขณะที่พวกเขากำลังเดินดูห้องต่างๆอยู่ นิดได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบลอยมา ช่วยด้วย นิดหันไปมองหาต้นเสียง แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ลูกค้าเองก็ไม่ได้ยินเสียงนั้น นิดจึงคิดว่าเป็นแค่เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เธอพยายามตั้งใจทำงานและพูดคุยกับลูกค้าเกี่ยวกับรายละเอียดบ้าน แต่ในใจกลับรู้สึกกังวลว่าบ้านหลังนี้มีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ หลังจากพาลูกค้าเดินดูบ้านเสร็จ นิดกลับไปนั่งที่โต๊ะตัวเล็กๆ ในห้องนั่งเล่น เพื่อเตรียมเอกสาร แล้วรู้สึกเหมือนมีสายตาแอบมองเธออยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้น เงาสีขาวลางๆ ผ่านหน้าต่างไปอย่างรวดเร็วทำให้นิดสะดุ้ง เผลอทำเอกสารหล่นพื้น ลูกค้าถามด้วยความสงสัย
คุณนิดเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ พอดีมือไปโดนค่ะ
แต่ในใจของเธอเริ่มสงสัยและหวาดกลัวว่าบ้านหลังนี้อาจไม่ธรรมดา หลังจากเตรียมเอกสารเรียบร้อย ลูกค้าก็ขอกลับไปปรึกษากันก่อน เมื่อลูกค้ากลับไป นิดจึงเดินสำรวจบ้านต่ออีกหน่อย ว่าจะต้องซ่อมและปรับปรุงส่วนไหนบ้าง จนเวลาล่วงเลยไปเกือบมืด คืนนั้น นิดคิดว่าจะพักค้างคืนที่บ้านหลังนั้น เพื่อดูแลและเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม เธอรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกัน บ้านหลังเก่ากลับดูน่ากลัวขึ้นมาอย่างชัดเจน เมื่อไฟในบ้านเริ่มส่องสลัวลงตามเวลากลางคืน เสียงแมลงภายนอกทำให้บรรยากาศยิ่งทวีความเงียบงันและหลอนลึก นิดนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น เปิดไฟสลัวสลัวและพยายามเตรียมเอกสาร ขณะนั้นเอง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ม่านผ้าพริ้วไหวช้าๆ จู่ๆ เธอได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมๆ ดังขึ้นจากชั้นบนของบ้าน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน จนทำให้นิดสะดุ้ง รีบลุกขึ้นและใจเต้นแรง
เสียงอะไรน่ะ
นิดกระซิบกับตัวเอง พร้อมพยายามรวบรวมความกล้า เดินขึ้นบันไดไม้เก่าที่ครางเอียดทุกครั้งที่ก้าวขึ้น เมื่อขึ้นไปถึงชั้นสองเธอเดินตามเสียงกรีดร้องไปเรื่อยๆ จนมาถึงห้องนอนใหญ่ที่ประตูปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง นิดผลักประตูเบาๆเข้าดู ภายในห้องมีความมืดและเย็นยะเยือก เธอมองไม่เห็นอะไรชัดเจน นอกจากเงาลางๆ เหมือนบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในมุมห้อง นิดตกใจ เอามือขยี้ตาแล้วมองไปที่มุมห้อง ไม่มีเงา ไม่มีอะไร มีเพียงความเงียบและความหนาวเหน็บที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจเธอ นิดคิดว่าคงตาฝาดไป อาจเป็นเงาแสงไฟด้านนอกที่กระทบผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้อง แต่ด้วยความหวาดกลัว นิดรีบลงบันไดกลับลงมาที่ห้องนั่งเล่น โดยรู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งที่มองตามเธออยู่ตลอดทาง เธอตัดสินใจเก็บข้าวของและเอกสาร ขับรถกลับมาตั้งหลักที่คอนโด หลังจากกลับมาถึงคอนโด นิดอาบน้ำเตรียมตัวนอน แต่นิดนอนไม่หลับ นิดนึกถึงเรื่องเสียงร้องและเงาลางๆ แต่เธอพยายามคิดว่ามันอาจเป็นเพราะตาฝาด หรือเสียงร้องที่ได้ยิน อาจเป็นเสียงลอยมาจากบ้านคนแถวนั้น วันรุ่งขึ้น นิดยังคงต้องพาลูกค้ามาดูบ้านหลังนั้นอีกครั้ง แม้จะยังไม่ค่อยสบายใจจากคืนที่ผ่านมา ลูกค้าสองคนที่เธอพามาชมบ้าน ดูจะสนใจบ้านนี้มาก โดยเฉพาะห้องนอนใหญ่ที่มีพื้นที่กว้างขวาง ขณะที่พวกเขากำลังเดินตรวจสอบห้องต่างๆ อยู่ ลูกค้าคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นมองไปทางหน้าต่าง และพูดด้วยเสียงเบาๆ
คุณนิด เห็นอะไรไหม เหมือนมีผู้หญิงชุดขาวยืนที่หน้าต่างนั่น
นิดหันไปมองตามลูกค้า ทันใดนั้นก็เห็นเงาลางๆ เป็นรูปผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอนใหญ่ เงานั้นเหมือนจะจ้องมองมาอย่างนิ่งเฉย ลูกค้าอีกคนร้องตกใจ
เฮ้ย นี่มันอะไรกัน
นิดพยายามสงบสติอารมณ์แล้วพูดขึ้น
น่าจะเป็นแค่แสงหรือเงาสะท้อนจากต้นไม้ข้างนอกนะคะ
แต่ในใจเธอกลับรู้สึกหวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูก หลังจากนั้นเงาสีขาวนั้นก็หายไปทันที เหมือนกับไม่เคยมีอยู่ ลูกค้ารีบเดินออกจากห้องนั้นทันที แล้วกลับออกไปโดยที่ไม่พูดอะไรกับนิดเลย และนิดก็สัญญากับตัวเองว่าจะต้องหาคำตอบเรื่องเงาลึกลับนี้ให้ได้ หลังจากเหตุการณ์เงาสีขาวในบ้าน นิดรู้สึกหนักใจมากขึ้น เธอตัดสินใจเดินไปถามคนในหมู่บ้านใกล้เคียง เพื่อหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น นิดเดินเข้าไปในร้านขายของชำเล็กๆ ใกล้กับทางเข้าซอยที่บ้านตั้งอยู่ ที่นั่นมีลุงคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าร้าน นิดกลั้นใจถาม
ลุงคะ หนูขอถามอะไรหน่อยค่ะ บ้านไม้หลังที่อยู่ในซอยลึกนั่น เคยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นบ้างไหมคะ
ลุงทำหน้าจริงจัง แล้วตอบช้าๆ
เออ บ้านหลังนั้นเหรอ ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปตอนกลางคืนหรอก คนแถวนั้นเล่าว่า มีคนเห็นว่าบ้านนั่นมีผีผู้หญิงอยู่
ผีผู้หญิงเหรอคะ เรื่องมันเป็นยังไงคะคุณลุง เล่าให้หนูฟังได้ไหม
นิดถามต่อ ลุงพยักหน้า
หลายปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่ง อาศัยอยู่ที่นั่น แล้วก็เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเธอ ไม่มีใครรู้ว่าใครทำหรือว่าเรื่องจริงเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากนั้นเธอก็หายไป บ้านหลังนั้นก็ไม่มีคนอยู่ แต่แล้ววันหนึ่ง จู่ๆก็มีคนได้ยินเสียงกรีดร้องและร้องไห้ในบ้านบ่อยๆ
นิดรู้สึกขนลุก
แล้วเคยมีคนอยู่หลังจากนั้นไหมคะ
นิดถามต่อ ลุงถอนหายใจ
มีสิ แต่อยู่ได้ไม่นาน คนที่อยู่ก่อนหน้าบอกว่าบ้านมันแปลก ไม่เหมือนบ้านธรรมดา มันเหมือนมีคนคอยมองอยู่ หรือไม่ก็มีเสียงกรีดร้อง หลังจากนั้นพวกเขาก็ย้ายออกไป แล้วก็มีเข้ามาอยู่ใหม่ บอกเหมือนกันหมด ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครมาอยู่เลย
นิดขอบคุณลุงแล้วเดินกลับบ้าน คืนวันนั้น นิดกลับมาด้วยใจที่หนักอึ้ง และเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ ความสงสัยเริ่มเพิ่มมากขึ้น ความกลัวก็ค่อยๆ แทรกเข้ามา หลังจากนิดกินข้าว อาบน้ำเสร็จ จัดการเอกสารเสร็จเรียบร้อย เมื่อเธอเตรียมตัวจะล้มตัวลงนอน นิดรู้สึกว่าบรรยากาศในห้องเย็นเฉียบผิดปกติ นิดคิดว่าอาจเป็นเพราะเครื่องปรับอากาศ นิดจึงปิดไฟ นอนห่มผ้า หลับตา หลังจากนิดหลับไปได้ไม่นาน นิดก็เริ่มฝันร้าย ในความฝัน เธอเห็นหญิงสาวชุดขาวคนหนึ่ง เดินอยู่ในป่ามืด ใบหน้าของหญิงสาวเต็มไปด้วยความเศร้า และน้ำตาไหลอาบแก้ม หญิงสาวคนนั้นร้องไห้และพูดเสียงแผ่ว ช่วยฉันด้วย ช่วย ฉัน ออกไป จากที่นี่ที นิดพยายามวิ่งเข้าไปหา แต่ทุกก้าวเหมือนย่ำอยู่กับที่ไม่สามารถไปถึงเธอได้ เสียงร้องไห้เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วเบา ก่อนที่นิดจะตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อชุ่มตัว หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา เธอพยายามนั่งนิ่ง ๆ และหายใจลึก ๆ เพื่อเรียกสติ แต่ภาพฝันร้ายนั้นยังคงติดอยู่ในหัวไม่จางหาย
นี่มันอะไรกัน ทำไมฉันถึงฝันแบบนี้
นิดคิดในใจ และตั้งแต่นั้นมา ในทุกคืน นิดมักจะฝันเห็นหญิงสาวชุดขาวคนนั้น ภาพซ้ำเดิมๆทุกคืน และเสียงร้องไห้ในความฝันทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก เช้าวันต่อมา นิดตัดสินใจว่า เธอไม่อาจทนกับความรู้สึกกลัว ความสงสัยนี้ต่อไปได้ เธอต้องหาคำตอบให้ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้คืออะไร หลังจากติดต่อเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น นิดได้รับข้อมูลว่า เมื่อหลายปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริง นิดนั่งฟังข้อมูลเหล่านั้นด้วยความตั้งใจ และรู้สึกใจหาย เธอจึงตัดสินใจว่าจะต้องช่วยให้หญิงสาวในความฝันได้สงบสุข ในวันที่แดดร่มลมตก นิดเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหญิงสาวคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับคนในหมู่บ้าน การค้นหาในห้องสมุดท้องถิ่น และแม้แต่ไปพบญาติของหญิงสาว ระหว่างทาง นิดได้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมแพ้ และจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือผีผู้หญิงในชุดขาวให้ได้พักผ่อนอย่างสงบ แต่ยิ่งค้นหาข้อมูลมากเท่าไหร่ ความลึกลับก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เรื่องราวบางอย่างถูกปกปิด บางอย่างก็เล่าขานกันเพียงลางๆ และนิดเริ่มรู้สึกได้ว่า มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตาดูเธออยู่เสมอ คืนหนึ่ง นิดตัดสินใจอยู่บ้านหลังนั้นคนเดียว บรรยากาศภายในบ้านเงียบสงัดผิดปกติ ไฟฟ้าดับหมดทั้งหลังทำให้เธอต้องใช้แค่ไฟฉายมือถือส่องทางเดิน ความมืดที่ปกคลุมไปทั่วบ้านทำให้นิดรู้สึกหวาดหวั่นมากขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาดังมาจากชั้นบนของบ้าน ใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกอก นิดรวบรวมความกล้าเดินขึ้นบันไดไม้เก่าที่ครางเอียดทุกก้าวไปยังชั้นสอง พอถึงห้องนอนใหญ่ เธอเห็นเงาผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ตรงมุมห้อง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา มันเหมือนผู้หญิงที่อยู่ในฝันของเธอ ผู้หญิงชุดขาวพูดเสียงแผ่ว
ช่วยฉันด้วย ฉันอยากไปจากที่นี่
นิดไม่สามารถขยับตัวได้ แต่กลับรู้สึกใจสั่น และรู้สึกสงสารผีคนนั้นอย่างบอกไม่ถูก เธอถูกตามหลอกหลอนด้วยเสียงคร่ำครวญและความเย็นยะเยือกจนเกือบเสียสติ นิดรีบออกจากบ้านด้วยใจสั่นระรัว เธอรู้ว่าถ้าต่อไปนี้ถ้าเธอไม่ทำอะไรสักอย่าง ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากคืนที่หลอนสุดขั้ว นิดรู้ว่าเธอไม่อาจหนีปัญหาได้อีกต่อไป เธอต้องเผชิญหน้ากับผีผู้หญิงชุดขาวให้ได้ วันนั้นในคืนที่ฟ้ามืดมิด นิดนั่งลงกลางห้องนั่งเล่น เปิดเทียนและจุดธูปบูชาพร้อมกับพูดกับตัวเองเสียงเบาๆ
ถ้าคุณยังอยู่ที่นี่ ช่วยบอกฉันได้ไหมว่าคุณต้องการอะไร
ทันใดนั้น ลมเย็นพัดผ่านห้องอย่างแรง เทียนดับลงทันที และเสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวชุดขาวปรากฏตัวต่อหน้าเธอ นิดกลั้นใจไม่หนี และถามด้วยความอ่อนโยน
คุณชื่ออะไร ทำไมยังติดอยู่ที่นี่
เสียงของวิญญาณนั้นแผ่วเบา ฉันชื่อแอน ฉันยังไม่รับความยุติธรรม ฉันถูกฆ่าและถูกทิ้งไว้ป่าหลังบ้านนี้ โดยไม่มีใครรู้ นิดฟังด้วยใจสั่น เธอสัญญาว่าจะช่วยหาความจริง และทำให้แอนได้พักผ่อนอย่างสงบสุข การเผชิญหน้าครั้งนี้ทำให้นิดกล้าหาญขึ้น แม้จะกลัว แต่เธอไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำ หลังจากที่นิดได้รู้เรื่องราวของแอน วิญญาณผู้หญิงชุดขาว เธอตัดสินใจว่าจะช่วยแอนให้ได้รับความยุติธรรม และได้พักผ่อนอย่างสงบ นิดรวบรวมหลักฐานและข้อมูลจากชาวบ้าน พร้อมทั้งประสานงานกับตำรวจท้องถิ่น เพื่อตรวจสอบคดีเก่าที่เคยเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น ระหว่างกระบวนการสืบสวน นิดยังคงเจอเหตุการณ์ประหลาดในบ้าน ทั้งเสียงลมเย็นที่พัดผ่าน การเคลื่อนไหวของสิ่งของ และบางครั้งก็เห็นแอนปรากฏตัวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ในที่สุด คดีถูกเปิดขึ้นใหม่ และความจริงเกี่ยวกับการตายของแอนได้รับการเปิดเผย แอนถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย โดยคนที่เธอไว้ใจ และถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครรู้และช่วยเหลือ หลังจากที่ความจริงปรากฏ นิดช่วยจัดพิธีส่งวิญญาณ วิญญาณของแอนก็เริ่มสงบลง เธอปรากฏตัวให้เห็นเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมรอยยิ้มบางเบาและคำขอบคุณ ขอบคุณที่ช่วยฉัน ตอนนี้ฉันไม่ห่วงอะไรแล้ว แอนค่อยๆล่องลอยขึ้นสู่แสงสว่าง และบ้านหลังนั้นกลับมาสงบสุขอีกครั้ง นิดได้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความเชื่อและความกล้าหาญ เธอเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งลี้ลับ และรู้ว่าบางครั้งความจริงก็ต้องได้รับการเปิดเผย เพื่อให้ทุกอย่างจบลงอย่างสงบ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องบ้านไม้ซอยลึก ไว้แอดมินจะหาเรื่องมาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ คืนนี้ขอให้เพื่อนๆ นอนหลับฝันดี วันนี้แอดมินและทีมงานบันทึกยามหลอน ต้องขอตัวไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ